ปกติแล้วเอ่อสุนัขต้องผ่านการฝึกฝนแบบไหนบ้างก่อนที่จะมาเป็นสุนัขบำบัดแบบแล้วมาทำงานได้จริงๆคะ
ก็โดยส่วนใหญ่เรามักจะเข้าใจว่าพอพูดถึงสุนัขบำบัดเนี่ยเป็นเรื่องของสุนัขล้วนๆเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วถามว่าใช่ไหมใช่นะเขาเป็นสุนัขบำบัดเขาเกิดมานั่นเป็นธรรมชาติเขาเขาบำบัดเราตั้งแต่เขาเขามาอยู่กับเราแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะคือการสร้างทีมสุนัขนักบำบัด ใช่ไหมคะหรือในคำที่เรียกกันตามภาษาแบบของสากลเลยก็คือ Therapy Dog Team ใช่ไหมคะ Therapy Dog Team เกิดจากอะไรเกิดจากเจ้าของและสุนัขของเขาทำความร่วมมือกันแล้วเขาเป็นนักบำบัดได้ยังไงคือเขาต้องมีความรู้ก่อนฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาจะต้องรู้เลยก็คือเขาจะต้องรู้ว่าหน้าตาคนไข้หรือคนที่จะมารับบริการจากเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอย่างเช่นบอกว่าจะไปดูแลผู้สูงวัยเขาควรจะรู้ว่าสิ่งอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำเวลาไปเอ่อเยี่ยมผู้สูงวัยหรือนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากเอ่อการที่จะรู้ตรงนี้เขาควรจะรู้ด้วยว่าภาวะโรคเป็นยังไงถ้าเขาไม่รู้ภาวะโรคเนี่ยเอ่อสมมุติเราบอกว่าเราเอาสุนัขเข้าไปเยี่ยมใช่ไหมคะแล้วเราพูดไปแล้วท่านก็ลืมท่านพูดซ้ำๆเรื่องเดิมเรื่องเดิมตลอดทุกครั้งที่เราพูดไป เราก็จะรู้สึกไม่ happy ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรารู้ว่าเรารู้ว่านี่คือโรคอัลไซเมอร์ พอเรารู้ปุ๊บอ๋อโอเคนี่คือภาวะโรคหน้าตาเป็นแบบนี้ฉะนั้นให้เราพูดอีกแปดรอบเราก็จะพูดแล้วเราก็จะยิ้มได้เหมือนเดิมเพราะเราเข้าใจใช่ไหมคะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่เราจะต้องรู้จักว่าหน้าตาโรค character ของคนที่เราจะเข้าไปในหน้าตาเป็นยังไง นะคะอันนี้ก็คือถามว่าเอ่อหนึ่งคือการอบรมก็คือต้องเรียนรู้เรื่องภาคทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการแพทย์ใช่ไหมคะโดยที่ในหลักสูตรเราก็จะมีทางคุณหมอจากองค์กรต่างๆมาสอนในเรื่องนี้อันดับที่สองคือว่าสุนัขต้องถูกฝึกให้เขาคุ้นเคยกับสิ่งที่ชอบและไม่ชอบในสถานการณ์ต่างๆนะคะโดยที่ว่าเราก็จะพาเขาไปอบรมในสถานที่จริงนะคะเข้าไปในอบรมในสถานที่จริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันจะมีเรื่องของกลิ่นหรือฮอร์โมนที่ไม่เหมือนกันนะสมมุติว่าเข้าไปในสถานฟื้นฟูผู้สูงวัยกลิ่นของผู้สูงวัยก็จะเป็นแบบหนึ่งฮอร์โมนของผู้สูงวัยก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยสุนัขก็จะได้สร้างความคุ้นเคยตัวเจ้าของเองจะได้ทราบด้วยว่าเวลาที่เข้าไปในสถานที่เหล่านี้เนี่ยหน้าตาของสถานที่มันเป็นยังไงหน้าตาของผู้สูงวัยที่เขาจะแอบได้เห็นเป็นยังไงเพราะว่าตอนช่วงฝึกเรายังไม่ได้ให้เขาฝึกกับคนจริงๆนะคะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาจะได้แอบเห็นว่าการอยู่อาศัยห้องห้องอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ